สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับตูน เอส ดับเบิลยู เอ็น เรามาอยู่กันที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะผมมีรถให้ท่านเลือกมากกว่า สามสิบ คันทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลยทีเดียวนะผมวันนี้แต่งตัวแปลกนิดนึงนะผมวันนี้ผมขอมาถ่ายคลิปก่อนไปฉีดวัคซีนเข็มสองที่โรงเรียนพิบูลก่อนนะผมกับก็นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้นะผมสำหรับใครที่อยากได้รถนะผมขนของใหญ่ยาวขนเยอะนะอ่าใหญ่ยาวขนเยอะนะผมแล้วก็อยากได้รถที่มันแบบว่ารูปทรงแบบรูปลักษณ์อะดู sport ดูหรูหรานะผมผมขอแนะนำเจ้าคันนี้ไปเลย นิสสัน นาวาร่านะผม NP สามร้อยนะผมเป็นตัว Black Edition นะผมปี สองพันสิบเก้า นะ สองจุดห้า E Caliber นะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ กับเจ้าคันนี้นะผมตัวนี้เป็น Black Edition นะผมเป็นเวอร์ชันสองนะเราดูได้ง่ายๆเลยที่เป็นเวอร์ชันสองเพราะว่าจะมีนี่นะผมกระจังหน้านะผมนี่ข้างหน้าจะมีแถบสีส้มนะผมแล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นแถบสีส้มแล้วก็บันไดข้างนะผมเป็นแถบสีส้มนี่คือเวอร์ชันสองนะครับผมดูง่ายๆนะผม ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งจะไม่มีแถบสีส้มนะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันเลย ข้างหน้าผมได้ไฟนี่ผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะแล้วก็ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ตรงนี้เลยนะผมนะรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะผมเรียกไมล์โคตรน้อยจริงๆนะกระจังหน้าของนิสสันคันนี้นะผมเป็นสีดำนะผมอันนี้เป็นสีดำ metallic นะนะสวยๆกันไปเลยนะครับเจ้าคันนี้ ก็ไฟตัดหมอกมีนะผมตามปกตินะ นี่นะผมที่ผมบอกไปบอกว่าถ้าเป็นเวอร์ชันสองของ Black Edition นะผมจะมีนี่นะผมเส้นสีส้มตรงนี้นะอ่าแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอยู่ตรงนี้แล้วนะผมอ่า ตรงนี้ซุ้มล้อได้มาแล้วนะผมซุ้มล้อของเจ้าคันนี้นะสวยๆกันไปเลยนี่ นะสวยมากคันนี้ คันนี้ผมให้ดูลายกราฟิกนะผมนี่ลายกราฟิกตรงนี้นะอ่าออกมานิดนึงครับผมอ่าลายกราฟิกตรงนี้นะสวยมากจริงคันนี้เป็นเวอร์ชันสองนะผมเป็น Black Edition นะก็เลยจะทำเป็น ลายกราฟิกใหม่นะผมทำให้รถนะผมดูหรูดูดีดู sport ดูแข็งแรงดูทรงพลังมากขึ้นนะผมก็เจ้าคันนี้นะ ก็บันไดข้างที่ผมบอกไปก็มีนะผมตามปกตินะผมนี่ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองก็จะมีนะผม บันไดข้างนะผมนี่ปี สองพันสิบเก้า นะยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมนะครับเจ้าคันนี้ ที่เปิดประตูนะผมจะมี cruise ไม่ใช่ cruise control นะเป็นแบบว่าที่กดอะเออเป็นแบบผมก็พูดผมลืมชื่อมันไปแล้วนะก็คือกดก็ล็อกอ่ะกดอีกทีก็เปิดได้นะผมเป็น keyless นะผมเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ นะ อ๋อมาดูกันเลยผมให้ดู นี่ผมล้อนะผมแม็กใหม่ยางใหม่ผมจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะผมนะ ออกไปใช้งานได้เลยนะผม Black Edition นะสวยๆกันไปเลย ไฟท้ายครับคันนี้นะผมไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้านะผมรถปี สองพันสิบเก้า ผมการันตีนะผมสุวรรณโณออโต้คาร์ผมชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้นะผมกลับไม่ไม่มีแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมา นี่นะผมเป็นตัว E นะสวยๆไปเลย คันนี้จะได้เป็นสปอยเลอร์คันนี้นะสปอยเลอร์ติดมากับศูนย์อยู่แล้วนะผมคันนี้กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยนะก็คือออกคันนี้ออกไปใช้งานได้เลยผมใหญ่ยาวคนเยอะตามชื่อมันเลยนะผมนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถคันนี้กันดีกว่านะผมกับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะ นี่นะ ก็ก่อนไปดูนะผมก็มาดูกันสักนิดนึงทำไมเขารีบขายเราจังเลย นะโหไม่เคยเปิดเลยนะ
แน่นนะ แน่นมาก
แน่นมากเลยเฮ้ยเปิดไม่ได้นะ เออโอ้โหแน่นจริงคันนี้นี่ผมเม็ดอาร์คผมเรียงตัวกันสวยงามแล้วผมชัดๆกันเลยนะอันนี้แสงมีแสงแล้วผมอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าถ้า สภาพจริงนะผมชัดเจนชัดแจ๋วเลยนะกับเจ้าคันนี้นะ ก็มาดูกันเลยคันนี้นะผมเบาะเป็นเบาะเวอร์ชันสองเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะผมจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะถ้าเวอร์ชันสองของ Black Edition นะผมจะเป็นเบาะหนังนะผมแล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็น เป็นตะข่ายสีส้มนะเออสวยๆไปเลยนะโห
สวยสวย
ใช่ไหมพี่ คันนี้
สวยแล้วเท่ด้วยเนาะ
เออก็คือแบบ
ถ้าได้ขี่โคตรเท่เลย
จริงใช่ไหม
อ่า
ก็โหร้อนมากเลย
ร้อน
นี่นะผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะผมกระจกมองข้างก็ไฟฟ้าเหมือนกันโหสตาร์ทรถก่อนเป็นเกียร์ธรรมดาผมหกสปีดนะ คันนี้นะผมไม่ต้องเสียบกุญแจนะอ่าเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย แป๊บนึงนะผม ว้า นะผมนะมาดูตรงนี้เลยโอ้โห ดูนะผมนี่เห็นตัวรถด้วยนะเมื่อกี้ นะไปเห็นตัวรถด้วยแล้วก็เห็นด้วยว่าประตูเปิดอยู่นะผมเลขไมล์คันนี้นะผมอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะผมรถปี สองพันสิบเก้า นะยังใช้งานได้ยาวๆเลยนะผมครับเจ้าคันนี้นะ คันนี้นะผมก็ cruise control มีให้เรียบร้อยนะผมเป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านเป็นเบาะหนังเอ้ยเป็นไอ้นี่นะผมพวงมาลัยพวงมาลัยหนังนะผม มี เอส อาร์ เอส Airbag ให้อ่าสองลูกตามปกตินะผมเป็นที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะผมแล้วก็ข้างๆคนขับอีกหนึ่งลูกนะผมสวยๆกันไปเลย ก็เจ้าคันนี้นะผมก็นี่ครับผมทีวีนะนี่ได้มาแล้วนะผมก็ฟัง ซี ดี นะผมนะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมดเลยแอร์เย็นนะผมครบครันจริงๆคันนี้คันนี้นะผมถ้าเป็นกล้องมองหลังนะผมถ้าปรับนะผมก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะกับเจ้าคันนี้นะนะผม คันนี้เป็นรถสี่ประตูนะโอ้โห ยังไม่แกะกันเลยนะผมเอ้ย
เฮ้ย มีลอตเตอรี่ด้วย
มีหวยด้วยนะผมน่ะ
ออกแล้ว
ใช่รางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ยลองดูสิ ไม่รู้ไม่รู้นะ
ไม่ใช่เหรอสองหกสองหก
เออเราเก็บไว้ตรงนี้แหละ
สองหกหกสอง
เออเลขสวยนะผมเจ้าของเก่าก็เจ้าของเก่านะผมยังไม่แกะเลยนะผมก็รักษารถได้ดีมากเลยครับผมคันนี้ นี่นะผมก็นี่นะผมไฟเปิดได้ตามปกตินะ สวยมากจริง คันนี้ผมแบบว่าสวยมากนะผมก็เดี๋ยวเรามาดู ข้างหลังกันต่อเลยเบาะหลังนะผมผมขอดับรถดับเครื่องก่อนนะ โหคือแบบว่าเลขไมล์สองหมื่นนะผม กับตัวนี้นะ หาที่ไหนหายากมากผมตัว Black Edition เวอร์ชันสองขนาดนี้นะผม ข้างหลังกว้างมากนะ ที่พลาดไปไม่ได้นะผมก็ต้องเป็นเครื่องยนต์นะผมแต่ผมไปเปิดเครื่องยนต์ให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมกันเลยนะผม
ใหม่นะ
อ่ะ
ใหม่มากเลย
ใช่ใหม่มากโอ้ย คันนี้นะผมลูกค้านะมาขายเรานะผม
ใช่
ใหม่มากจริง คันนี้เพิ่งแค่ล้างเองนะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมก็เพิ่งมาดูวันแรกนะผมเนี่ย ก่อนไป
เข้าเพิ่งเข้าเมื่อวานไม่ใช่เหรอคันเนี้ย
เออใช่ไหมผมก็เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละก่อนก่อนไปฉีดวัคซีนนะผม
ใช่ใช่
ก็คันนี้นะผมชนหนักน้ำท่วมไม่มีนะผมนะ นี่นะผมน็อตนะผมไม่ไม่ไม่มีรอยขันเลยนะ สีเดิมตัวรถนะผมนี่ คานหน้าเอ้ย แก้มข้างนะผมนี่สวยๆไปเลยคานหน้าปกตินะผมไม่มีชนยับเลยนะ ให้ดูไปเลยโห นี่ผมหายากมากผมฉนวนการความร้อนแบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะปกติอาจจะมีแบบเออไอ้นี่มั่งนะอะไรมั่งนะก็นี่เลยมอกยังอยู่ครบนะผม รอยมงรอยมาร์กนะผมอยู่ครบเลย สำหรับเจ้าคันนี้นะผมนะ อ่าสำหรับ Black Edition คันนี้นะแบบว่ารูปทรง sport ดูดีมีราคาขนาดนี้นะผมผมเปิดราคาไว้เพียง ห้าแสนสามหมื่น บาทนะผม ห้าแสนสามหมื่น บาทนะผมกับเจ้า Nissan Navara นะผม เอ็น พี สามร้อยนะผม สองจุดห้า E Black Edition นะผมเป็น Calibre นะเป็นปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะผม เปิดราคาไว้ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะผมก็วันนี้ผมมีโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะผมวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะก็มีโปร รับเงินขวัญถุงไปตั้งตัวนะผม หนึ่งหมื่น บาทนะผมเพียงซื้อรถจากเรานะแล้วก็ประกันฉุกเฉินนะผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ปีเต็มกันไปเลยทีเดียวนะกับเจ้า ไม่ใช่เจ้าคันนี้นะผมกับรถทุกคันในโชว์รูมของเรานะผมก็วันนี้นะผมใครที่สนใจรถคันนี้นะผมติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้านะผมหรือเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่รถสวยๆนะผมราคาดีๆจากสุวรรณโณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ